สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง All Fantasy BB Books นะคะ วันนี้ BB จะมาแนะนำหนังสือเรื่อง The Girl from the Other Side เด็กหญิงอีกฟากฝั่ง เล่ม 1 ผู้เขียน นากาเบะ ผู้แปล ศรีกรินทร์ สุภาชยานนท์ เป็นหนังสือแนว การ์ตูน การ์ตูนญี่ปุ่น คำโปรย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ณ ดินแดนห่างไกล มีสองอาณาจักรดำรงอยู่ ด้านนอกคืออาณาจักรแห่งสิ่งมีชีวิต รูปร่างประหลาดที่หากสัมผัสโดนจะต้องสาป และอาณาจักรด้านใน อันเป็นที่อยู่อาศัยของมนุษย์ เมื่อโชคชะตานำพาชีวิตจากสองอาณาจักรมาพบกัน เรื่องราวของพวกเขาจึงค่อยๆเริ่มต้น เปรียบดังรุ่งอรุณและราตรี ทั้งคู่ผู้ยืนอยู่บนฟากฝั่งที่ต่างกันโดยสิ้นเชิง หนังสือเล่มนี้มีทั้งหมด 178 หน้า ราคา 195 บาท ตีพิมพ์ในประเทศไทยโดยสำนักพิมพ์อมิโค นักอ่านที่สนใจสามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ หรือสั่งซื้อได้ที่พิกัดใต้คลิป ใครชอบคลิปนี้สามารถกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ BB ได้ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย